คุณรู้ไหมอาหารสัตว์เลี้ยงอ่ะ net margin ห่วยๆก็10%นะก็เอาเป็นว่าในตลาดอ่ะมันก็จะมีหุ้น3ตัว
มันกำลังจะมา
ค่ะ
เออ
แต่ว่าเอาเป็นหุ้นที่ปัจจุบันอยู่แล้วกันเนาะไอ้ที่มันอนาคตผมไม่อยากพูดถึงแล้วกันเอามาวันนี้พรุ่ง
อ่า
อ่า
นี้ไปซื้อได้เลยอ่ะ
เออ
อืม
มันก็มีแค่3ตัว
อ่าค่ะ
คือ
ตัวที่ 1นะครับก็คือ
ค่ะ
ASIAN
อ่า
เพราะว่า ASIAN คุณไปดูเดี๋ยวกำไรก็ประมาณ 70% ก็มาจาก อาหารสัตว์เลี้ยงตัวที่2ก็จะเป็นตัวที่เล็กๆหน่อยผมเคยเชียร์ไปรอบนึงจำได้ไหมฮะ
ครับ
TC ตัวนี้เป็นตัวที่2ตัวนี้ก็น่าสนใจตัวนี้มันคล้ายๆกับ ASIAN เมื่อสัก5ปีที่แล้วสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเป็น megatrend เพราะอะไรครับมันเติบโตมา10กว่าปีแล้ว Pet Humanization คือการรักลูกรักหลานสัตว์เลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลานมันคือการที่คนเนี่ยหนึ่ง
อ๋อ
เป็นโสดเยอะเยอะขึ้น
ครับครับ
แต่งงานช้าลงมีลูกน้อยลง
ครับ อืม
ถูกไหมครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือ
อืม
LGBT ซึ่งอันนี้ผมยกว่ามันเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับอย่างชัดเจนอยู่แล้วไม่มีอะไรผิดปกติเลย
อืม อืม
ปกติมากแต่กลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงมากขึ้นเรื่อยๆเราเชื่อไหมครับว่าเป็น anti recession เป็น anti inflation ด้วย
ครับ
อืม
มัน anti ไม่รู้กี่อย่างผมจำไม่ได้อะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมครับในช่วงโควิดการเติบโตของอาหารสัตว์เลี้ยงสูงขึ้นไม่ใช่แล้วน้อยลงแล้วถูกขังใช่ไหม
เออ
เหงาไหม คุยกับ
เหงา
อ๋อ
ใครก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
ค่ะ
อืม
ปรากฏว่ามีการวิจัยของออสเตรเลียครับ มีคนน่ะไปเอาสัตว์มาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมี companion
อืม
อืม
อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
อืม
แล้ว มันก็เหมือนกับผมชอบคำหนึ่ง คนอเมริกันเขา quote อยู่คำหนึ่งก็บอก our fur baby will have to be treated
เออเออเออ เออ
not only good but better
อืมอืม
so we seek higher quality
อื
things for them
ม อืม
ชัดไหม
ครับ
แปลเลยก็คือว่า คนอเมริกันเขาบอกว่า fur baby ก็คือ อะไรทารกที่มีขนจริงๆแปลตรงตัวนะจริงๆไม่ใช่หรอกจริงๆ
อืม
อ่าค่ะ
ก็คือลูกของเราคือสัตว์เลี้ยงเนี่ย
อืม
จะต้องได้สิ่งที่ดีไม่ใช่แค่ดีเท่านั้นต้องดีกว่า
อืม
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเราจะมองหาแต่สิ่งที่ดีกว่าไม่ใช่แค่ดีนะครับ
ครับ
โอ้ค่ะ
ให้สิเขาเหล่านั้น เพื่ออะไร
อืม
อืม
ครับเพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีเพราะฉะนั้นเทรนด์นี้นะครับต้องบอกเลยเป็น
ค่ะ
premium sustainable high growth
อืมค่ะ
demand inelastic
ไม่แต่ในบ้านเรามันมีหุ้นขายอาหารสัตว์เลี้ยงเยอะเหรอพี่หมู
จริงๆตอนนี้มันยังไม่ค่อยมี เพราะว่ามันเหมือนกับมันเพิ่งโตมาแอบๆจริงๆต้องบอกว่าอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงขายอาหารส่งออกสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องถามนิดนึงอ่ะ
อืม อืม
อุตสาหกรรมส่งออกสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์เลี้ยงนะ
อืม
อันดับหนึ่งคือเยอรมันส่งออก
ครับ
อ่าฮะ
ประมาณสัก 2,000 กว่าล้านเหรียญต่อปีอันดับสองนะครับคือ
อืม
อเมริกาและอันดับสามคือไทย
อืม
ไทยเนี่ยเพิ่งขึ้นมาเป็นอันดับ3เมื่อปีที่แล้วเองนะ
อ๋อ
เมื่อก่อนอันดับ5อันดับ7อะไรไปนู่นน่ะ
เพราะเราพูดถึงอาหารเนี่ยในตลาดทรัพย์บ้านเราเราก็นึกถึง sector food อะที่ผมเปิดอยู่ซึ่
ใช่
งมันประกอบด้วยภาพใหญ่ซึ่งอาหารสัตว์เลี้ยงมันแทบไม่มีเลยใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหม
ไม่มีน้อยมากเพราะว่าเรามีอาหารคืออะไรครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องดื่ม
เออเออ
อย่างเช่น
ใช่
energy drink อย่างเช่น functional drink
หมู อะไรเงี้ยหมูไก่อะไรเงี้ย
ไม่ก็จะเป็นผลิตหมูไก่ปลากุ้งก็จะเป็นพวกเป็ดก็มีแล้วก็จะมีอย่างหุ้นอีกตัวหนึ่งอ่ะที่จะเข้าตลาดเบทาโกร
เออ เออใช่ ใช่ อ่าใช่
อ่าค่ะ
ก็อะไรนะ S อะไรนะ SPL
อ่าอ่าอ่าเนื้อหมู
อ่า
อย่างนั้นนะ
เนื้อหมูอ่า
คืออาหารไปในทางแบบฟาร์มอ่ะหมูปลาอาหารสัตว์แบบฟาร์ม
อ่า
อันนั้นก็เรียกอาหารสัตว์
อืม
คือฟาร์ม
อ่า
แต่อันนี้เราเรียกว่าอาหารสัตว์เลี้ยงคุณรู้ไหมอาหารสัตว์เลี้ยงอ่ะ net margin ห่วยๆก็10%นะ
เออ
โอ้สูงนะโอ้โห
สูงสิอาหาร
จริงเหรอสี่
อันนี้
อาหาร
เปอร์เซ็นต์
ห่วยๆนะ
อาหารสัตว์ไม่สูงขนาดนี้นะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยเยอะกว่านี้นะโอ้อาหารสัตว์
<laughs>
2-3% ก็เก่งแล้วคุณ
ใช่แล้วโดนคุมด้วยโดนคุมด้วย
โอ้โหค่ะ อืมอืมอืม
แต่อาหารสัตว์เลี้ยงไม่มีคุมฮะก็เอาเป็นว่าในตลาดอ่ะมันก็จะมีหุ้น3ตัว
อืม มันกำลังจะมา เออ
ค่ะ
แต่ว่า เอาเป็นหุ้นที่ปัจจุบันอยู่แล้วกันเนาะไอ้ที่มันอนาคตผมไม่อยากพูดถึงแล้วกันเอามาขอผมข้ามไปแล้วกันนะเพราะว่า
อ่า ค่ะ
อ่า
มันยังไม่เข้า
อืม
อ่า
แต่เอาเป็นปัจจุบันเลยดีกว่าวันนี้พรุ่งนี้ไปซื้อได้เลยอ่ะ
อ่า เออ
อืม
มันก็มีแค่3ตัว
อ่าค่ะ
คือ
ตัวที่ 1นะครับก็คือเอเชียน
ค่ะ อ่าค่ะ
เพราะว่าเอเชียนคุณไปดูเดี๋ยวกำไรก็ประมาณ 70% ก็มาจาก อาหารสัตว์เลี้ยง
อ๋
ค่ะ
รู้ไหมว่า 7-8 ปีก่อนน่ะอาหารสัตว์เลี้ยงเขาเป็นศูนย์
อ
เกือบศูนย์
อ่า
แสดงว่าใน 7-8 ปีนี้เขาพัฒนาตัวเองมาเยอะมากนะ
อ่าค่ะ
โอ้ โอ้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 เมื่อเพราะ
แล้วเขาเป็นบริษัทที่มีสัดส่วนของกำไรและรายได้จากสัตว์อาหารสัตว์เลี้ยงมากที่สุดในประเทศไทย
โอ้โหค่ะ
อืมเพราะเมื่อก่อนจะคิดถึง Asian จะคิดถึงปลาทูน่า
โอ้ไม่ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เลย
ปลาทูน่าเขาตอนนี้เหลือสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์มั้ง
แล้วจริงๆตอนเนี้ยรายได้เขาหลักๆมาจากอะไร
เนี่ยฮะ
อาหารสัตว์เลี้ยง
เนี่ยตัวนี้เลย 70% 60-70% นะครับ
อ๋อครับ ครับครับ
อันที่สองตัวที่สองก็จะเป็นตัวที่เล็กๆหน่อยผมเคยเชียร์ไปรอบนึงจำได้ไหมฮะ
อืม ครับ
TC
ตัวอะไร
TC Tropical
จำได้ไหม
TC เหรอ
Canning
เนี่ย
อ๋อค่ะ
โอ้โหใครวันนี้ใครมาซัดเนี่ย
ไม่รู้เออสวนตลาด
โอ้โหไม่ใช่
โอ้โห
เลยแล้วไงวันนี้
ไม่เกี่ยวอะไรกับผมนะ
โอ้โห พี่หมูค่ะมันมาก่อนการแล้วนะ
ไม่แต่วันนั้นที่ผมพูดมันก็ขึ้นมาทีหนึ่งใช่ไหมคุณแนนจำได้ไหม
อ่า
ใช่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 เนี่ยพี่หมูพูดมัน
ค่ะ
ก็เป็นว่า
ก็กระชากต่อ
ตัวนี้เป็นตัวที่สองตัวนี้ก็น่าสนใจตัวนี้มันคล้ายๆกับเอเชียนเมื่อสัก5 ปีที่แล้ว
มันเล็กกว่าใช่ไหมมันเล็กกว่า
ค่ะ
ผมไปดูนะผมไปดูประวัติเขาเนี่ยบริษัทตัวเนี้ยเขาก็ทำมาจากปลาทูน่าเหมือนกันอาหารแช่แข็งเหมือนกัน
ใช่ไหม อืม ปลากระป๋องเหมือนกันไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนทำปลา
อือฮึ
ปลาทูน่าปลาป๋องเหมือนกันแต่เขาเพิ่งมาทำอาหารสัตว์เลี้ยงเมื่อไม่กี่ปีนี้แล้วปรากฏว่า
กระป๋องอืม อืม
โอ้โห
สัดส่วนของอาหารสัตว์เลี้ยงเขาอะ
ค่ะ
อืม
ในไตรมาสที่1และ2เพิ่มขึ้นมาเป็น 50% ของรายได้ทั้งหมด
ค่ะ
โอ
แต่ถ้าคุณย้อนกลับไปปีที่แล้วถอยหลังไปเรื่อยๆนะ
้ อืม
30% 20% 10%เองนะ
สูงขึ้นมาเรื่อยๆโอ้
เหมือนกับ ASIAN เลยแต่เอเชียนแซงไปแล้วไงเอเชียนมัน6-70ไปนู่นแล้วไง
อ่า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 
อ่าค่ะ
นี่ตัวที่สองเพราะนั้น
อ่าพี่หมูคิดว่า sector นี้ราคานี้ยังซื้อได้ใช่ไหม
ได้
สองตัวที่พี่หมูพูดถึงได้เนี่ย
นะครับ
ราคาพี่หมูทำไว้เท่าไหร่เอาตัวแรก ASIAN ก่อนตัวที่สอง Tropical Canning เท่าไหร่นะ
24.7
เท่าไหร่นะคะ
20 บาท24.70 บาทไม่มันเป็น sector ที่หนึ่งถ้าเกิดเวลาคุณดูหุ้นเนี่ยหนึ่งต้องโตต่อเนื่องโตเยอะสองต้องได้
ค่ะ
อืม
เปรียบ
อืม
competitive advantage ถูกไหม
อืม
สามต้องอะไรครับยังไม่แพงและสี่ต้องอะไรครับ
อืม
คนยังไม่ได้รู้จักเยอะผม
อืม
อืมค่ะ
ถามคุณว่า sector เนี้ยคนรู้จักเยอะไหมฮะไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ยังเลยค่ะ
โอเคคุณแค่รู้จักอะแต่ไม่ได้แบบรู้ว่าโอ้ไม่ได้เหมือนเรารู้จักปิโตรู้จักโรงกลั่นรู้จัก
อ่าค่ะ
Energy Drink ไม่ใช่
อืม
ค่ะ
ผมว่าจะมีสักกี่คนนะพูดตรงๆนะฮะที่รู้ว่าประเทศไทยอ่ะเป็นผู้ส่งออกอันดับ3 ของโลกผมว่ายังไม่
อืม
เออ
ค่อยรู้เลยมั้ง
จริง จริงค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
แต่หลังจากวันนี้คงรู้แล้วครับ
อ่า ค่ะ
อ่า
อ่าเอเชียน
ตัว ASIAN ทำไว้24.70 บาทตัว Tropical Canning ทำไว้เท่าไหร่
ค่ะ
เออ
อีกตัว16.30 บาท
โอ้ก็ยังมี gap นะก็ยังมี gap
เพราะว่าอย่างนี้ครับเขาเพิ่งมา ทำอาหารสัตว์เลี้ยงเยอะๆเนี่ยไตรมาสหนึ่งสองไตรมาสเอง
ครับ
แล้วก็มาจงมาจิ้งเขาก็ดีแล้วเขาก็ได้เปรียบในเชิงของเขาก็มีปลาทูน่า
อืม อืม
อือฮึ
ที่เอาไปทำกระป๋องแล้วก็มีวัตถุดิบ
อืม
บริษัทนี้เขาตั้งอยู่ที่สงขลานะฮะต้องบอกกันนะฮะ
ใช่ใช่ตั้งมานานแล้ว
อ๋อค่ะ
เขาไม่มีออฟฟิศที่เมืองกรุงเทพนะเขาไม่มีนะ
พี่หมูรู้เปล่าหุ้นตัวนี้เข้าตลาดมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วตั้งแต่สมัยเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ใหม่ๆปี3กว่า
รู้ผมเขียนมาผมมีเขียนด้วยตั้งปีอะไร
เออ
Found in 1980
ใช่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 
อืมค่ะ
1980 นี่กี่ปีแล้วครับ
โอ้โห
สมัยที่คุณเอกเป็นวัยรุ่นน่ะกี่ปีละ
ไม่ถึง
ไม่ใช่
สามสิบปีที่แล้ว
30อ๋อใช่ใช่ใช่ นั่นแหละ
ค่ะ
อืม
อ่า
ก็
อ่ะ
ค่ะราคาได้แล้วสองตัวนี้ก่อน
นี่แหละเพราะว่าสองตัวฝากไว้นะครับแล้วก็จริงๆเจไม่ได้ฝากเป็นหุ้นฝากเป็น
ค่ะ
sector ตัวไหนนะ
อืม
เหมือนว่าตอนนี้มันกำลังเข้ากำลังเทรนด์กอริลล่าไงคือทุกตัวเนี่ยได้ประโยชน์หมด
ค่ะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
อุตสาหกรรมมันยังโตเยอะไงครับอยากได้อีกหลายปีเพราะฉะนั้นวันนี้เรายังไม่ต้องเสียเวลาไปหากอริลล่าครับตอนนี้มันจะมี
อืม
อืม
เรียงให้เราเต็มเลยเราเอาตัวไหนได้หมดครับเกาะไปเลยครับ
โอ้โห
ใช่ใช่
ได้เรียบร้อยแล้ว
ผมคิดว่าบรรยากาศตลาดอย่างนี้นะ
ค่ะ
เอาหุ้นที่แบบมันเฟรนอย่างที่พี่บอกนะน่าสนใจนะเพราะมันจะไม่ค่อยตามที่ตลาดที่มันแย่นะครับ
ค่ะ
ชัดเจนครับวันนี้ครับ
Anti recession ครับ
ได้ค่ะ
anti inflation
นี่